เผยวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ Death Stranding ทู On the Beach สำหรับภาคต่อเกมแอคชั่นหิ้วของสุดแปลกประหลาด บริษัท Sony Entertainment ร่วมกับสตูดิโอ Kojima Productions ออกมาประกาศข่าวดีเตรียมวางจำหน่าย Death Stranding สอง ผลงานเกมภาคล่าสุดของ hideo Kojima สำหรับเครื่องคอนโซล PlayStation ไฟว์ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาชุดปกติ หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐ โดยทาง Sony จะเปิดให้ผู้เล่นกดสั่งซื้อเกมล่วงหน้าในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ซึ่งลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้าทุกคนได้รับไอเทมสุด Exclusive และของรางวัลมากมาย ตามลำดับขั้นจาก Digital Deluxe Edition เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ ไปจนถึง Collector Edition สองร้อย กว่าเหรียญ ที่มาพร้อมกับงานศิลป์จดหมายจาก Kojima หุ่นฟิกเกอร์ และรูปปั้น สำหรับเนื้อหาในเกมภาคนี้จะเล่าเรื่องราวของแซม ตัวเอกคนเก่าหน้าเดิมของเรา กับเหล่าเพื่อนพ้องของเขา ที่ต้องออกผจญภัยครั้งใหม่เพื่อช่วยมนุษยชาติจากการสูญพันธุ์ โดยความหวังที่จะเชื่อมมนุษยชาติที่อยู่ไกลเลยเขต ยู ซี เอ ออกไปอีกให้เข้าถึงกัน ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคศัตรูจากต่างโลก และคำถามที่คอยกวนใจว่าเราทุกคนควรเชื่อมต่อกันหรือไม่
A minute. I want to take your time. Look. Okay, can you swear here? Can you swear?
You can swear. We're on the internet.
Okay. Fuck the Oscars, you know? Fuck the Oscars! Fuck you! I'll tell you! I was like, this is bullshit. Look.
ทำยอดขายทะลุ หนึ่ง ล้านชุดภายในเวลาเพียง สอง วันหลังเกมออกจำหน่าย ทีมพัฒนา Hazelight Studio ได้คอนเฟิร์มว่าภาคล่าสุดของ Split Fiction สามารถทำยอดขายทะลุ หนึ่ง ล้านชุดภายในเวลาเพียง สอง วัน หลังจากเกมออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ในโพสต์ระบุว่าทีมงานรู้สึกยินดีมากที่ Split Fiction มีกระแสตอบรับดี และพวกเขากำลังสนุกสนานที่ได้รับการตอบสนองของหลายคนที่กำลังเล่นเกมดังกล่าวนี้อยู่ เป็นผลงานเกมล่าสุดแนวผจญภัยโคออปแบ่งครึ่งจอโดย Joseph และทางค่าย ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในเกมปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีคะแนนรีวิวจากสื่อสูงสุด และเป็นเกมของ EA ที่มีคะแนนรีวิวเฉลี่ยเกิน เก้าสิบ คะแนน ในรอบ สิบสาม ปี ซึ่งข้อมูลดังกล่าวทั้งหมดพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Split Fiction นั้นกำลังประสบความสำเร็จอย่างมากในตอนนี้ โดยตอนนี้ Split Fiction วางจำหน่ายแล้วบน พี ซี และ PlayStation และ Xbox Series แล้วมากันที่ข่าวต่อมา ผู้พัฒนายืนยันว่าไม่มีการประกาศเปิดตัวเกมในงานครบรอบ God of War ช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นจำนวนไม่น้อยที่รอลุ้นว่า God of War แฟรนไชส์เกมแอคชั่นชื่อดังบ้านโซนี่ที่ตอนนี้ Santa Monica Studio เป็นคนดูแลและจะมีการเปิดตัวภาคใหม่หรือเปล่า และกระแสที่ผ่านมาก็ชี้ว่าเครทอสอาจจะพร้อมไปลุยกับเหล่าเทพในตำนานอื่น ดังนั้นเมื่อใกล้โอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของเกม ก็หนึ่งในอีเวนท์ที่จะมีการฉลองก็คือการโชว์ตัวภายในงานเซ็นลายเซ็นและโชว์ภาพพร้อมกับพูดคุยกับเหล่านักแสดงจากเวอร์ชันต้นฉบับและเวอร์ชัน reboot ล่าสุดทาง Santa Monica Studio ก็ได้ออกมาให้ความเห็นชัดเจนเกี่ยวกับข่าวที่ทุกคนกำลังแตกตื่น พวกเขาต้องการยืนยันชัดๆว่าภายในงานนี้จะมีการโฟกัสที่การฉลองความสำเร็จของเกมให้ทุกคนกระทบไหล่กับเหล่าทีมงานเท่านั้น นั่นหมายความว่าภายในงาน ยี่สิบ ปีเนี่ย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาจะไม่มีการประกาศรายละเอียดหรือการเปิดตัวเกมแน่นอน ดังนั้นใครที่รอลุ้นเนี่ยก็ต้องผิดหวังกันไป ส่วนใครที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถไปรับชมได้ สำหรับ God of War ในปี สองพันสิบแปด โดยเป็นเส้นเรื่องมาตรฐานปัจจุบัน มีการเล่าเรื่องของเคโทสที่หลบหนีความวุ่นวายในกรีกโบราณ และเก็บอาวุธทุกอย่างทิ้งไป เพื่อมาอยู่อาศัยในโลกโลกแห่งนอร์สของมิดการ์ดร่วมกับลูกของเขาอย่างอาร์เทอัส และทั้งคู่กำลังเดินทางไปโปรยเถ้ากระดูกยังภูเขาแห่งหนึ่ง ทว่ามันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความวุ่นวายครั้งใหม่นี้